สวัสดีครับ ผมล่ำซำพรีเมี่ยมไบค์และขออนุญาตนะครับรีวิวนะครับ X-Max เข้าใหม่อีกคันวันนี้นะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูความสวยรอบคันนะครับคันนี้นะครับชุดสีนะครับ100%นะครับมาพร้อมนะครับชุดแต่งนะครับ SP นะครับลาย SP นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ กระปุกปิดน้ำมันนะครับ พร้อมป้ายตุ้ม ปลายกั้นนะครับเบรกซ้ายขวาแต่งนะครับ ล้อเป็นล้อทองโครเมียมนะครับผม โหลดจัดทรงให้เรียบร้อยเบาะโหลดจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ ท่อเป็นนาคาคอไทเทเนียมนะครับปลายคาร์บอนนะครับโช้คหลัง O-ring นะครับตรงรุ่นนะครับผมยางเป็นยางนะครับยางแต่งหน้าหลังพร้อมใช้งานรถเครื่องเดิมไล่ข้างนะครับคันนี้มาพร้อมกับทะเบียนเลขสวยนะครับ300กรุงเทพ สภาพจบๆพร้อมใช้นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ซื้อนะครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม รถสวยตรงปกนะครับชุดสี100%นะครับ ซื้อกับผมหายห่วงไม่ต้องกลัวโกงมัดจำ ได้รถชัวร์แน่นอนครับ สตาร์ทนะครับทีเดียวติดนะครับ รถเครื่องไม่มีควันไหลไม่มีหอนมีดังนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยตรงปกตามรูปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้จัดไฟแนนซ์นี่ใช้เงินดาวน์5-6 หมื่นบาทนะครับ รวมค่าจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ผ่อนประมาณ 3,000 4 ปีนะครับ ท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามได้นะครับ รถสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่งหล่อๆจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับร้านล่ำซำพรีเมี่ยมไบค์จำหน่าย X-Max สวยๆ ราคาโดนใจสภาพตรงปกนะครับผม โอเคครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ